สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับตอนนี้มาอยู่กับ อ่าประธานนักเรียนน้อยศรีธานีสมัยหกเจ็ดปีที่แล้ว ตอนนี้เป็นครูครับครูใหม่ป้ายแดงครับ ตอนนี้เป็นครูได้จักเดือนนะ
ครับ เป็นในสามเดือนเข้าเดือนที่สามครับผม
สามเดือน คือแม็กกับชีวิต
ก็งานหลายอยู่เป็นโรงเรียนน้อย
มีครูจักคนครูจักคน
<laughs> โรงเรียนเล็กเรียนเล็กมีครูสามคน ครูสามคนนักเรียนสามสิบ
เรียนสามสิบมีเจ้าของ
ก็มีห้าห้องขาดตอนนี้ไม่มีปสองมีปหนึ่งอนุบาลอนุบาลสองอนุบาลสามปหนึ่งปสามปสี่ปห้าปหกนั่นไม่มีไม่มีปสอง
อยู่โรงเรียน
โรงเรียนบ้านก่อลอย
ตำบล
ตำบลหนองกระดาษ
อำเภอ
อำเภอด่านขุนทด
จังหวัด
นครราชสีมา
โคราชบ้านเองครับ
ครับ
วันนี้ก็ เอ่อ <coughs> ศิษย์ศรีธานีจบปีไหนสองพัน
จบปีสองพันห้าร้อยหกสิบสาม
หกสิบสาม
ครับปีการศึกษา
ตอนนี้ วันนี้วันที่ยี่สิบสองพฤศจิกายนหกแปดก็ผ่านมา
สองห้าหกสาม ห้าปี
ห้าปี
ครับ
สอบครูปุ๊บได้ใบประกอบอาชีพปุ๊บสอบเป็นครูปุ๊บได้ที่หนึ่งของของโคราชหรือของเขตหนึ่ง
ของเขตสพปนครราชสีมาเขตห้า
เขตห้าก็มีขามทะเลแสง
ด่านขุนทด
ด่านใช่ไหมขามด่านขามทะเลสอ
ขามขามทะเลสอ พระทองคำ
เอ่อเอกอะไร
โนนไทย
เอก
ภาษาไทย
เอกภาษาไทยถือว่า โชคดี
อ่า
กับที่จะพูดยังไงความตั้งใจพยายามอดทนจากการเล่าเรียนมาการสะสมความดีของเองที่ขยันหมั่นเพียรอ่านหนังสือจิปาถะฟักประสบฝึกประสบการณ์
ครับ
ทำตรงคือคือเขาไม่กล้าชมตัวเองอะผมน่ะรู้ว่าความพยายามเขาสูงสุดว่างๆก็ไปจกปลาไหล
อ่า เราเราเราใช้ชีวิตบ้านๆครับอยู่บ้านๆผมอยู่ซาจันซาจันลุ่มเขา
เป็นคนบ้านไหน สะจัน และสำคัญหาหาได้ได้ประกอบส่วนตัวข้างนอกคือเป็นหมอเพลงโคราชชื่อดังด้วย
อะไรนะ
ชื่อชื่ออะไรถูก
ผมนะเจนซาจันครับ
เจน เจนสะจันเจนสะจันบ้าน
ซาจัน
บ้านสะจันตำบลลุ่มเขาอำเภอโนนสูงอำเภอโคราชเอ่ออำเภอโนนสูงโคราชมันเอง
ครับตำบลลุ่มเขา
งาน เดี๋ยวถ้าถ้าให้ปั๊บก็สอนหนังสือก็เพลงโคราชถามเล่นๆเฉยๆ อยากจะสอนก่อนหรือว่าเพลงโคราชก่อนความแบบความปุ๊บปั๊บ ความไงความแบบไม่ต้องเตรียมตัวมาก
ไม่ต้องเตรียมตัวมากก็ว่าเพลงโคราชแล้วมันง่าย
มันอยู่ในสมอง <laughs> ออกมาปั้วปั้ว
<laughs> มันอยู่ในสายเลือด
แต่ถ้าจะสอนหนังสือมันต้องมีวิธีตามขั้นสอนเนาะ
<laughs> แล้วมันต้อง เตรียมแผน
เตรียมแผน
อ่า
วิเคราะห์เล็กน้อยจะสอนเรื่องอะไรยังไง
อ่า จะสอนทีก็เตรียมแผนดูเด็กว่า จะต้องสอนยังไงใช่ไหมแล้วพื้นฐานเด็กมันก็ยากหน่อย
เนาะ อืม เพราะเด็กน้อยแต่ละคนบางทีพื้นฐานไม่เหมือนกันมันซับยากนะสอนเด็กน้อย
ใช่ ผมสอนปหนึ่งสอนสามคน ผมเป็นครูประจำชั้นปหนึ่ง
อ่า
มีสามคน ทีนี้ก็เราก็สอนหัดอ่านหัดอ่านหัดเขียน
อืม
ผสมคำ แล้วก็จะมีงานจิปาถะ ครูเนี่ยคำว่าครูเนี่ยเป็นครูแล้วไม่ใช่สอนอย่างเดียวเนาะ
อืม
มันก็มีพัสดุมีวิชาการมีการเงิน มีสารพัดอย่างที่จะต้องรับผิดชอบ
โรง โรงเรียนใหญ่มีกันไหนโรงเรียนน้อยมีเหมือนกันครับงานประกันวัสดุการเงินธุรการสารบัญ
ใช่ครับ เหมือนกันหมด
เหมือนกันหมด
โรงเรียนใหญ่โรงเรียนน้อยมีงานเท่ากันแต่ว่าบุคลากรโรงเรียนน้อยน้อยกว่า
เท่ากัน น้อยกว่า
ก็จะเหนื่อยกว่าหน่อย
มันแบบสารพัดเนาะ
ใช่ครับ
แต่ว่าก็อ่ะแต่นี่แต่ว่าความสุขของเราคือในการพัฒนาการเรียนการสอนก็ต้องเอาเอาเด็กเป็นที่ตั้งแล้วก็สอนประกอบและงานอื่นๆก็มาหาเวลาว่างมามาสอนต้องอยู่กับเด็กเป็นถือเป็นตัวตั้งวันนี้ก็ภูมิใจกับตัวเองไหมคือก็ไม่กล้าชมน่ะผมต้องชมผมเป็นครู
ครับ ครับ ใช่เป็นเป็นอย่างนั้น ก็ <laughs> ภูมิใจ
ภูมิใจกับตัวเองไหม
ภูมิใจครับภูมิใจครับ
ภูมิใจยังไงอ่ะ
ด้วยความพยายามของเราเนาะ
อืม
ตั้งแต่เรียนเราเรียนมาเนี่ยผมอายุยี่สิบสามตอนนี้เพิ่งเข้ายี่สิบสามเนาะผมเรียนมาตั้งแต่อายุห้าขวบเนาะอนุบาลหนึ่งอนุบาลสองอนุบาลสามตั้งแต่ห้าถึง
โรงเรียนไหนแต่ก่อน
แต่ก่อนผมอยู่พะไลโรงเรียนบ้านพะไลไตรมิตรสามัคคี
อืม ให้ให้ให้เครดิตโรงเรียนหน่อยสอนสอนครูบาอาจารย์เราขอบคุณครูบาอาจารย์นะแล้วก็
ครับโรงเรียนเก่า ใช่ครับ ครับตอนนี้ก็เกษียณกว่าหมดแล้วแหละอาจารย์ที่สอนสมัยประถมนี่ก็มาอยู่ศรีธานีหกปี
อืม หกปี
อยู่อยู่อ่าพะไลแปดปีอยู่ศรีธานีหกปีเป็นเท่าไรล่ะ
อืม
อ่าแล้วก็มาไปอยู่มหาลัยอีก
สิบสอง สิบสี่
ไปอยู่มหาลัยอีกสี่ปีอ่าผมเรียนมาแล้วก็ใช้ความรู้ทั้งหมดนั่นแหละ
ยี่สิบสี่ สิบหกปี เนาะไป
มาสอบบรรจุ
ถือว่าสอบทีเดียวตุ้มได้ที่หนึ่งเฉย <laughs> รับคนแรกคนเดียวด้วยใช่ไหมคนที่สองสามเขารับยังไง
ครับ ก็เพิ่งมาเรียกรอบที่สามรอบที่สองรอบที่สามนี่
ขึ้นบัญชี เนี่ย
ครับเมื่อไม่นานมานี้เอง
โอ้ ก็เราก็ไปกลับหรือว่าเช้าไปแต่เช้าที่ห้า
โอ้ไม่
หรือไปพักอยู่มับ
ผมไม่บากบั่นปะนั่นครับเพราะผมมันมีบ้านพักครูโรงเรียนมีบ้านพักครูให้เราก็ไปอยู่บ้านพักครู
เนี่ย
ครับแล้วก็เสาร์อาทิตย์มานะ
น้ำ น้ำแบบน้ำบาดาลหรือน้ำแบบน้ำประปาน้ำใสๆ
น้ำประปาน้ำปลาอาน้ำเขาเรียกมีบ่อน้ำแต่มันก็มีไหลอ้อยไหลไหลไหลมันน้ำมันก็ไหลลงไปเป็นมาบลงไปก็น้ำก็สกปรกหน่อยมีฝุ่นมีอะไร
อืม เขาบอก <laughs> มาบเนี่ย มาบเนี่ยเห็นภาพเลยนะแต่เขาไม่รู้แบบมาบคือแบบสีออกแบบขุ่นๆอะไรประมาณนั้น
อ่า ครับ
โอเคก็ไหลลงไป
ลงไปใช่
โอเคครับอันนี้ก็มารู้จักหนุ่มชื่ออะไร
อรรถชัยโชติกลาง
อรรถชัยโชติกลาง
ครับ
ที่จะนี้จบหกสามตอนนี้วันที่ไปเรียนอยู่หลายปีตอนนี้เป็นความตั้งใจนี่มาชมลูกศิษย์ครับเป็นคนยากจนนะครับอุทนอุตสาหะพยายามนะครับดูแลก็ขอให้มีความ
ครับผมขอบคุณครับ
ขอให้มีความก้าวหน้าในอาชีพนะทั้งสุขกายสบายใจดูแลพ่อแม่พี่น้องญาติพี่น้องได้ก็มีความสุขขอบคุณครับ
สาธุขอบคุณครับผม
ฮู
สวัส้ดีครับ
ครูใหม่ป้ายแดงครับ
Where.